ฝ่ายแดงน้ำตาเดือดเกียรติฉัตรชัยครับฝ่ายน้ำเงินเพชรเลไลเพชรเจริญวิทย์ พิกัดน้ำหนักที่เจอกันหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์
อ่ะหนึ่งร้อยสิบห้านะครับหรือซุปเปอร์ฟลายเวทครับ จ่าฝูงในรุ่นนี้ก็กุมารดอยเพชรยินดีอะคาเดมี่ครับแชมเปี้ยนช่อง True for You ครับ พยายามจะเดินโอ้ยหมัดมาต่อยน้ำกระจายเลยครับเพชรเรไร เอาละครับจังหวะเดินนี่ลอยหน้าลอยตาไม่ได้นะครับเพราะว่าเพชรเรไรนี่เป็นมวยฝีมือก็จริงครับแต่ว่าลำหักลำโค่นดีเอาขาเป็นยังไงครับเพราะว่าผลงานล่าสุดนี่โดนเตะขายางแตกมานะครับน้ำตาเดือด
ว่าไปปะปะปะมายังครับยางแตก หรือว่าเสริมเรเดียน ตอนนี้วงในมาจับสวยครับโอ้โหเค้นลงมาตีเค้นลงมาตีโอ้แต่ว่าเพชรเลไลครับมาเก๋าเก๋านี่ครับมาแกก็ขืนไว้อยู่ครับ
เรียกว่าคอยไล่แขนแล้วก็ตีเจาะหน้าขาเลยนะครับรู้ว่า ไม่ค่อยดีครับน้ำตาเดือดนี่โดนขาไปทำท่าจะเจ็บตั้งแต่ยกที่หนึ่งนะครับโดนซ้ำอีกแล้วนะครับเอาอย่าขยเยกให้เห็นนะครับเห็นแผลเมื่อไหร่นี่เป็นเรื่องครับ
ถ้าแดงชกวงนอกนี่โอ้โหเสียวเลยนะครับเนี่ยครับเสียวเลยนะครับถ้าชกวงนอกแต่ถ้าชกวงในนี่จังหวะจับจังหวะห่มนี่ใหญ่อะครับยัดเข่าเข้าไปตีต้นขาแม่จะเน้นช่วงล่างครับเพชรเรไรน่าจะได้ดูรายการศึกเพชรยินดีครับเพราะว่าผลงานล่าสุดนี่โดนโดนช้างมงคลเตะขาน็อกมาอ้าววงในเค้นกันอยู่ตีอ้าววงในยัดเข่าเข้าไป ตีแม่จังหวะยกจังหวะแทงนี่ถือว่าน่ากลัวเลยครับ
โอ้โห
น้ำตาเดือดยาวนะครับอยู่นอกนี่เดี๋ยวโดนขาอีกครับเบียดเข้าไปทีมงานนี่ก็บอกว่าให้เตะขาต่อยหมัดแต่ก็โดนเบียดถึงตัวนี่ก็ทำให้เตะลำบากเหมือนกันนะครับ
น่าจะเป็นแผนที่ทีมงานเกียรติฉัตรชัยวางมาเลยครับต้องติดตัวต้องตื้อไปเรื่อยแบบนี้ครับอยู่ห่างเจ็บตัวอ้าวจังหวะนี้ล็อกมาถือว่าจับไม่เสียเปรียบด้วยนะครับเพชรเรไรแต่ว่ายังตีไม่ได้ครับ
เอาอย่ายุบอย่าย่นครับโดนไม่หนักๆทำท่าจะหยุดเหมือนกันเอาเลยครับตอนนี้เริ่มจะได้ใจแล้วนะครับเพชรเลไลเข้าในนี่ล็อกล่างไว้เลยโอ้โหน้ำตาเดือดนี่ตีไม่ได้ครับแก้ไม่ตกครับ
ยกนี้น้ำตาเดือดก็ยังขาดขาดเกินเกินนะครับอ่าเพชรเรไรอ่ามีมีจังหวะมีลูกล่อลูกชนด้วยครับอ่าหาตัวเจอไหมพยายามจะเดินโอ้ยซ้ายครับช้าช้าโดช้าโดนนี่แหละครับแม่ถ้าช้ายืนคุยไม่ได้นะครับเอาละครับติดตัวยกไปแม่ศอกโอ้อาวุธวันนี้มาเยอะเลยครับเพชรเรไรยกไปตีอ่าวงในน้ำตาเดือดยัดเข่าได้ไหมไม่ยังยังยังไม่ต่อเนื่องยังไม่เป็นชิ้นเป็นอันเท่าไหร่ครับหมดยกสามครับ
ยกนี้นี่ออกมาเดินเบียดเร็วขึ้นน้ำตาเดือด เพชรเลไลเองก็อาศัยความเก่านะครับออกแข้งแล้วก็นี่แหละครับแข้งซ้ายนี่ถือว่าเป็นปัญหาเลยนะครับมวยขวานะครับแต่ตีนหน้านี่แรงเหลือเกินเพชรเลไลเอาต้องพยายามเบียดชนไปเรื่อยน้ำตาเดือดจะตีได้หรือไม่ได้ดูความเก่าครับโอ้โหนี่แหละครับงัดออกมาใช้ได้ผลครับ
แดงต้องตื้อแดงต้องชนแดงต้องแหมวัดดวงเลยนะครับต้องเดินติดนะครับเพราะว่าอยู่ห่างนี่โอ้โหซ้ายเอ้าหมัดยังไม่ถึงครับ น้ำตาเดือดพยายามจะชวนทะเลาะหาหาตาโอ้โหกว่าจะ กว่าจะเดินไปถึงตัวนี่ต้องรับไปก่อนต้องโดนไปก่อนเป็นนักลงทุนนะครับ
โอ้โหอ้าวอยู่ที่ฝ่ายแดงครับรูปร่างได้เปรียบครับน้ำตาเดือดเดินติดเดินเร็วมวยเข่านี่ครับมาจับปุ๊บแต่ว่าโอ้โห น้ำเงินรวบไว้เลยครับไม่เป็นไรครับอยู่ในช่วงยกสี่มา นี่ครับมาโอกาสยังเปิดอยู่นะครับน้ำตาเดือดแต่ว่าต้องเดินเร็วครับต้องไล่ให้จนครับรุ่นพี่เพชรเลไลนี่มาเก๋าเหลือเกินเก๋าเหลือเกินอ้าวไม่สนชนเข้าไปน้ำตาเดือดเดินเร็วครับเพราะว่าเดินช้านี่โอ้โหหลงเวเลยครับพี่อลี
เรียกว่ามีหมัดนี่คอยแย่เอาไว้นะครับวงในก็ผลักออกไปไม่สนมีขยับขู่ด้วยดูซ้ายแล้วก็คาไว้นะครับวงในนี่ไล่แขนทำให้ตีไม่ได้น้ำตาเดือดก็พยายามจะฮึดเหมือนกันนะครับแต่ดูว่าโดนแข้งซ้ายไปเยอะๆนี่เรี่ยวแรงก็ลดหายไปเยอะแล้วครับ
นี่ครับมาต้องมีตัวช่วยแล้วครับหนักแรงหมัดศอก นี่ครับจะไปเล่นวงในเพชรเลไลแกก็โอ้โหลูกแก้ลูกกันมาครบเครื่องเลยครับ ความพยายามยังมีครับแต่ว่านี่ครับอย่างที่เขาบอกกันครับแพ้กระดูกแพ้กระดูกนี่ครับมาจะทำอะไรมันก็ขาดขาดเกินเกินครับรุ่นพี่กระดูกประสบการณ์ดีกว่าเห็นหมดเลยครับไฟแดงจะทำอะไรนี่เห็นหมดแล้วครับ
เรียกว่าทีมงานนะครับโอ้พี่โด่งเกียรติฉัตรชัยนี่ก็บอกว่างัดศอกแล้วนะครับให้ฟันศอกต่อยหมัดแล้วแต่ว่ายังทำอะไรได้ไม่เป็นชิ้นเป็นอัน
กรรมการเดินรวบรวมไปให้คะแนนครับ ไม่น่าจะมีปัญหาครับ ไปที่เพชรเอไรเพชรเจริญวิทย์นะครับเป็นฝ่ายเอาชนะคะแนนน้ำตาเดือดเกียรติฉัตรชัยครับกลับมาในรอบครึ่งปีเลยครับ